คุณเคยสงสัยไหมทำไม Minecraft ถึงมีของบางอย่างที่คุณใส่เข้ามาในเกม แต่ไม่มีใครบอกคุณเลยว่ามันคืออะไร มาจากไหน หรือเอาไว้ทำอะไรจริง ๆ มันไม่ใช่บั๊กไม่ใช่ของตกค้าง แต่มันอยู่มาหลายปี เรื่องแรก Dis สิบเอ็ด และ Dis สิบสาม เอาตรงๆนะ ใครเคยฟัง Dis สิบเอ็ด ครั้งแรก แล้วไม่รู้สึกแปลก ถือว่าใจแข็งมาก เสียงหายใจ เสียงวิ่ง เสียงหอบ เสียงอะไรบางอย่างที่กำลังตามมา ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเนื้อเรื่อง แต่โมแจงยืนยันว่ามันมีความหมาย จนทุกวันนี้เรายังไม่รู้ว่าใครอัดเสียงนี้ ใครกำลังหนี แล้วหนีจากอะไร มันคือของในเกมที่ทำให้ Minecraft น่ากลัวแบบไม่ต้องมีผี เรื่องต่อมา Dead Bush พุ่มไม้แห้งๆ ไม่มีประโยชน์ เผาไม่ได้ craft ไม่ได้ ปลูกไม่ได้ แต่ทำไมมันยังอยู่ หลายคนเชื่อว่ามันคือร่องรอยของโลกที่เคยมีชีวิต แต่ตอนนี้ตายไปแล้ว เหมือน Minecraft เคยผ่านบางอย่างมาก่อน ที่ผู้เล่นจะเข้ามา เรื่องแปลก Potion of Luck Potion ที่มีอยู่จริง แต่หามาเล่นเองไม่ได้ เพิ่มค่าโชค แต่โชคคืออะไร ในโค้ดเกมมันมีผลกับการ drop ของ การสุ่มบางอย่าง แต่ผู้เล่นทั่วไปไม่มีวันได้ใช้มัน เหมือนโมแจงแอบบอกว่าโลกนี้มีระบบที่เรายังไม่เข้าใจทั้งหมด เรื่องเศร้า Netherite Scrap ฟังชื่อดูยิ่งใหญ่ แต่คำว่า Scrap แปลตรงตัวคือเศษซากคำถามคือเศษของอะไร ใครเป็นคนใช้ Netherite ก่อนเรา ใครทำมันพัง แล้วทำไมมันถึงถูกฝังลึกที่สุดใน Nether เกมไม่เคยตอบ แต่โลกใน Minecraft เหมือนเคยมีอารยธรรมมาก่อน เรื่องที่น้อยคนจะคิด Compass เข็มทิศชี้ไปที่จุดเกิด แต่ทำไมไม่ชี้ไปที่หมู่บ้าน ไม่ชี้ไปที่สิ่งปลูกสร้าง เหมือนเกมกำลังบอกว่าจุดสำคัญที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่สถานที่ แต่คือจุดที่คุณเริ่มต้น เรื่องสุดหลอน Suspicious Sand and Gravel ทรายที่ต้องขุดเบาๆ เพราะถ้าพังผิดมันจะหายไปตลอดกาล
หายตัว
เหมือนคุณกำลังขุดประวัติศาสตร์ไม่ใช่ทรัพยากร เกมไม่พูดอะไร แต่ปล่อยให้คุณค้นพบมันเอง Minecraft ไม่ใช่เกมที่เล่าเรื่องตรงๆ มันคือเกมที่วางของบางอย่างไว้ แล้วบอกว่าถ้าคุณอยากรู้คุณต้องคิดเอง ของที่ไม่มีคำอธิบาย คือเหตุผลที่ทำให้ Minecraft ยังถูกพูดถึงไม่รู้จบ แล้วคุณล่ะ เคยเจอของชิ้นไหนใน Minecraft ที่รู้สึกว่ามันต้องมีเรื่องราวมากกว่านี้แน่ๆ คอมเมนต์มาได้เลย